สบายดีกันค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาเจอกันในรายการของดีบอกต่อกับน้องหมิวคนดีคนเดิมค่ะ วันนี้นะคะหมิวก็จะมานำเสนอปุ๋ยที่มีคุณภาพและมีประโยชน์ ไม่แพ้กับ สาม ตัวที่ผ่านมาเลยค่ะ ว่าแต่วันนี้จะเอาของอะไรมาบอกต่อเพื่อนๆ ไปชมภาพกันเลยค่ะ ตัวที่สี่นะคะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยที่เร่งการเจริญเติบโตค่ะ เร่งยอดแตกยอดบำรุงต้นนะคะ เอาใหม่ได้ไหม ตัวที่สี่นะคะ เป็นปุ๋ยที่เร่งการเจริญเติบโตค่ะ แล้วก็ช่วยเร่งยอดแตกยอดบำรุงต้น และก็เหมาะสมกับช่วงที่กำลังเจริญเติบโตค่ะ ทุกคนรู้หรือไม่คะว่าในปุ๋ยอินทรีย์เคมีรักท้องทุ่ง สิบสาม สาม สาม มีอะไรบ้าง เดี๋ยวน้องหมิวจะมาเล่าให้ฟังไปค่ะ หนึ่ง ลดการพักตัวของเมล็ด สอง ช่วยสังเคราะห์แสงและโปรตีน สาม เพิ่มการเกิดตาและดอก สี่ ช่วยการออกดอก การติดผล และการสร้างเมล็ด เรามาต่อกันที่อัตราการใช้ดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ไม้ผลนะคะ เราจะใช้ สามถึงสิบ กิโลกรัมต่อต้น พืชไร่นะคะ เราจะใช้ สี่สิบถึงหกสิบ กิโลกรัมต่อไร่ พืชผักจะใช้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ต้นปาล์มน้ำมันนะคะ จะใช้ สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อต้นต่อปีค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับสินค้าตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆทางบ้านที่สนใจที่จะซื้อสินค้าเราสามารถสั่งซื้อทางช่องทางการติดต่อท้ายคลิปได้เลยนะคะ ทางเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ แต่วันนี้ก็หมดเวลาลงอีกเช่นเคยค่ะ ไม่เป็นไรเราจะไปต่อกัน อี พี หน้า ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากพวกเราของดีบอกต่อ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องหมิวด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่กัน เกือบจะดีแล้ว เอาไหม จบกันไปแล้วนะคะกับสินค้าตัวนี้ เพื่อนๆทางบ้านสนใจที่จะซื้อสินค้าหรือสนใจสินค้าตัวไหน ก็สามารถทักไปที่ช่องทางการติดต่อท้ายคลิปได้เลยนะคะ ทางเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิป สามารถสั่งซื้อได้เลย และวันนี้ก็หมดเวลาลงไปอีกแล้ว เวลามันสั้นมากเลยค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆ หรือไม่อยากพลาด คนสวยๆแบบน้องหมิวไปก็โปรดมาเม้นให้กำลังใจหรือสั่งซื้อสินค้าเราหรือกดไลค์กดแชร์ subscribe หรือ อะไรก็ได้เป็นกำลังใจให้น้องหมิวด้วย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและมาพบกันใหม่กับรายการของดีบอกต่อ สวัสดีค่ะ